สวัสดีครับอยู่กับผมจีคนเดิมเกม9
เด็กที่
ยินนะครับ ตอนนี้กำลังนัวกันมันเลยครับ
แค่คนบาง
เนื่องจากกูเป็นคนเปิดเรื่องนะครับ
เก่ง
ใช่ไหมครับ
ไม่ให้ป่า
ตายนะครับ
จากที่ลูกค้าซื้อของนี้ก็ไม่เคยใช้เพราะ
ครับ
เนื่องจากกู
กูใจ
ไออูมัน
โดน
ตาย
ซนนะครับมัน
อากาศนะครับ
แล้วคนไปใช้ตัวตาย
เป็น คนเปิดเอง
แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ
อะไรใหญ่
เร็วๆอูรับจะได้ไม่ตีมึง
รับเอานี่ไม่ได้ชวน
ชวนไปแล้ว
ไม่ได้ชวน
เนี่ย
เขาไม่ได้อยู่กิวใครด้วยเอ้ยเขาไม่ได้อยู่กลุ่มใครด้วย
ชวนไปแล้ว
ไม่เห็นมีขึ้นเป็นธงเลย
กูรู้แล้ว โอ้ไปที่ระบบเพื่อนศัตรูดิ ไปเป็นไหม
กดครับ
คุณภาษาที่เราคือ
ขอดูศัตรูแป๊บนึง
ก็แหลกนิดนึง
ไม่ได้ที่จะ
ตอนนี้กูไม่ใช่กันแล้วแหละ
<coughs> ลบเขาจากศัตรู
เพราะคนอย่างมันไม่เคย ไม่แพ้
ทำไมเขาเป็นสองตัวจัง
คือ เขาผิดเลยแต่
ลบไงอ่ะ
แก้กฎหมายให้กัน
คลิกขวาที่ตัวเขาคลิกขวาที่ชื่อเขา
ลบไง แล้วกดขวา ลบศัตรูเรียบร้อยกดขวาแล้วมันมีให้ลบศัตรู
โอเคอูอยู่ไหนวะ
กูเกิดปัญหาแล้วใครก็ได้ช่วยกูด้วย
โอเค
เพิ่งเกิด ตายเลยไปเล่นกับ
สวัสดีครับ โอ้นัวกันมันเลย นัวมัน เชียร์แล้วโอ้โหค่าพีเค 2,000 แล้ว ไม่เป็นไรกูยอมติดคุกเว้ย
ไม่มีตังค์อ่ะ จะทำได้ไงอ่ะ
2,300
พอลบไม่ได้อ่ะไม่มีตังค์
ทุกคน
ก็ค่ายาจกนะ
เหลือแค่ 4 ตำลึงเองอ่ะ ไอ้เจ๊หัวแดงแล้วนะเว้ย
กูเห็น กูยอมหัวแดงเพื่อมึง
ใครมาตี
เร็วๆ
จีน ชวนเขาเข้ากลุ่มดิ
ชวนแล้ว
บอกกูจะแดงแล้วกันอ่ะ
ชวนแล้วโอ้ยโดนผลิตกระบวนท่า
จบเรื่อง
ไอ้อู กูอยากจะตีมึงนะ ไอ้อูมึงเข้าร่วมทีมเราเร็ว
โอ้แม่งสู้กับ
ชวนนะ
เชียแล้วมือป่ามาแล้ว
ปกติว่า
ต้องช่วยอู
ร้องได้ไง
ช่วยกูก่อนไหม
ช่วยจีนเว้ย
โรงแรมล้อมรอบ
ช่วยจีนอ่ะมาช่วยเรา
ไหนมือป้า
ช่วยอูช่วยอูไปช่วยอูไปตอนนี้กูว่างเลย
จีนเขาห่อสมุนไพร ถ้าแบบนี้เขาห่อสมุนไพรได้
ง่ายง่าย
ไอ้เหี้ย
คนก็เชื่อไว้ใจเพราะเขาทำว่าไม่มีปากมันไม่ได้เลย
เชียแล้ว
จีนถ่ายค่ะ
ไปช่วยจีนเร็วๆไอ้อู
จีนถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่แล้วตอนนี้กูกำลังจะตายถ้ากูตายกูเข้าคุก
มาบอกว่าคนมั่นใจว่าฝ่ายยิ่งรัก
จะไปเยี่ยม
ก็ ทำอะไรไม่ได้เลยนะต้องมั่นใจกันดูเพราะต้องมีปิดล้อมอย่างเราง่ายนะ
เฮ้ย ชิบหายแล้วเกิดปัญหาแล้วกูโดนกลืนกินกูหัวแดงเนี่ย
คนตรงนี้ง่ายจะออกมายาก
ชิบหายแล้ว
มันยาก มันรู้จักง่าย
เดี๋ยวกูออกไปช่วยสอนแล้ว
แต่ ก็ประตูจับง่ายกว่า
โดนกูโอ้ยใครไอ้อูมึงฆ่ากูทำไมวะ
ทำไมน้ำมาข้าม
โอ้ยแหลกเชียเลย
ฆ่ากู
เชียแล้วกูโดนแล้ว
ขอบคุณนะสำหรับความชั่ว
เชียแล้วกูโดนแล้ว แหลกด้วยโอ้ย แหลก เชียแล้ว
หัวกูจะแดงแล้วเนี่ย
เชียเอ้ยกูเข้าหอสมุนไพรไม่รอด โอ้ยใครก็ได้ช่วยกูทีนี้ กูเข้าคุกแล้ว
ยัง
กูเข้าคุกแล้ว
น้องใจทำได้
เข้าแล้วไม่ต้องแล้ว เข้าคุกแล้ว
อื้อหือไปแล้ว
เข้าคุกแล้ว
เจอกันท่าล่างเพื่อน
ฆ่าเพื่อนกูกูจะฆ่า
ใครมีตำลึงก็บริจาคให้กูด้วย
จะไม่ให้
ขนมลูกปืนเลย
ใครมีตำลึงพอก็บริจาคให้กูด้วย
ฟิว
มึงมีตำลึงไม่พอ
เออขอให้กูโชคดีอ่ะ
เรา
ตอนนี้กูก็จะติดเหมือนกันเนี่ย
ไอ้สอนนะพอ
ความมีทางก็รับอยู่แล้วขอเพื่อความนี้
กูรู้สอนมึงพอ
การลูกแป้งของเจ้าสอน
ถ้ามันมี90ตำลึงไอ้สอนอ่ะ
ที่คุณว่าก็มีโรคบ้าง
โอ้
เราต้องการความ
ย
โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ยาว
ตอนกินวันเดียวกันใหญ่แล้วครับอุ้ย
ความเรียนที่มากกว่า